สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเจ้า Volvo อี ซี สองหนึ่งศูนย์ นะครับ สองร้อย ครับ สองร้อยสิบ เป็นสมาชิกใหม่ อำเภอบ้านกรวดนะครับ คันนี้ เดี๋ยวเจอกันครับ อีกประมาณสองวันครับ เจอกันอยู่ที่อำเภอบ้านกรวดนะครับผม จัด ไปลุยงานหลวงหน่อยครับ จบเรียบร้อยครับ คันนี้ขับดีครับ control นิ่ม ระบบดีครับ ช่วงล่างเต็ม โอ้ ผมถูกใจเลยครับ ได้ลองขับนี่ นิ่มจริงๆครับ บอกเลยว่านิ่มมาก จานโอขึ้นลองขับยังถูกใจเลย อื้อหือ ช่วงล่าง ช่วงล่างเต็มเลยครับ คันนี้ ใบเทคหนาตึบเลย เจอกันแน่นอนครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้เจ้าของ ทำสัญญาก่อนนะครับ สัญญา ซื้อขายครับ การซื้อรถก็ต้องมีทำสัญญาครับ วางเงินมัดจำแล้วก็ให้ ทาง เจ้าของรถเขียนสัญญาให้ครับผม ทรงสวยงามมาก คืนทุนไวครับ คันนี้ราคาไม่ถึงหนึ่งล้านครับ คืนทุนไวแน่นอน ซื้อรถไม่ถึงหนึ่งล้าน เอาไปทำงาน ถ้ารับงานหลวงได้ประมาณสี่งานนี่ เสร็จเรียบร้อยครับ คืนทุนแน่นอน อย่างว่าครับ ขึ้นอยู่กับว่า เรานี่จะชอบแบบไหน บางคนนี่ชอบรถใหม่ก็คือไม่อยากซ่อม คือเล่นให้มันจบไปเลย แต่บางคนก็ ชอบรถที่แบบราคาไม่แรง ก็ตามสภาพรถการใช้งาน ซื้อมาใช้งาน พอเราขายเราก็ไม่ขาดทุนเยอะครับ เอาง่ายๆคือมันคืนทุนไวอะครับ ทำงานสักสี่ห้าปี ถ้ารักษารถได้ดี สภาพมันก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็ยังขายได้ดีครับ ถึงจะขายขาดทุนนิดหน่อย แต่ว่าเราได้กำไรที่เราใช้งานครับ ต้องเล่นแบบนี้ไปก่อนครับ ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปก่อน การเล่นรถต้องเริ่มจาก ต้อง ผมก็ ผมก็ลองมาครับ ลองมาตั้งแต่รถเก่าๆเล่นแต่เก่าๆ ซ่อมมาก็เยอะจนทุกวันนี้ผมก็ยังเล่นรถเก่าอยู่นะครับ แต่มันก็ไม่ ไม่ได้ทำให้ผมเนี่ย จะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ประสบความสำเร็จยังใช้รถเก่า ซื้อมาใช้งานขายได้ก็ขายครับ ได้กำไรทำงานนิดหน่อย ขายขาดทุนนิดหน่อยไม่เป็นไร เอากำไรใช้งานครับผม โอ้แดดร้อนครับ เดี๋ยวไปดูทำสัญญากันก่อน
นี่จะมีคนเข้ามาดูประจำแล้วประจำนะ
ฮะ
เข้ามาจะดู กดโวย
เหรอ อ๋อ อยู่บ้านกรวดก่อนแล้ว กำลังเขียนสัญญามัดจำอยู่ครับตอนนี้ มีคนจะเข้ามา
<laughs> มีคน
โอ้ ไม่ทันผมแล้ว
ไม่ทันแล้ว
โดนผมจัดก่อนแล้วครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลยตรงเนี้ยดู โอ้ ลมเย็นสบายมาก อือหือ โอ้ สุดยอดเลย พี่นี่ข้าวพี่ป่ะ ข้าวพี่ป่ะ โอ้ ประมาณ
อ่ะกี่ไร่อ่ะพี่ดูสายตาเอาพี่ตายเพิ่งบอกว่า
อ่าแปดไร่ แปดไร่
ได้เปล่า
เจ็ดไร่
น่านเจ็ดไร่เฉียดนิดหน่อย เฉียดนิดหน่อยครับ
พี่ทำสัญญาเป็นชื่อพี่เขาเลยนะ
ครับผม เป็นชื่อเอ่อที่ขีดไว้ครับ
เขามีแค่ชื่อมาแต่รายละเอียดเขาไม่ได้บอกมาเราไม่รู้
มีเด็ ดูอยู่ข้างล่าง
มองไม่เห็นนะ
พี่ พี่ขึ้นไปลองรถนี่
ทำคันไหนใครคันนั้น
สุดจัดเลยอ่ะพี่ เออ แน่นอนแน่นอน
กลับทางไหนทางเดิม
ทางเดิมกลับทางเดิม เป็นไงบ้างครับ รู้สึกว่ายังไงบ้าง
โอ้นิ่ม
นิ่มมากเลยปะ
เบา ว่อง
เบาวิวเลย ครับผม ครับ
ทำสัญญา
<laughs> พยาธิ นะครับ ทำสัญญากัน
เราไม่ต้องบอกราคานะ นี่เป็นเป็นผู้ซื้อน่ะ ผู้ซื้อครับ ชื่อผมเลยบอก อืมชื่อพี่เลย พี่เป็นคนทำไง เดี๋ยวเวลาวันจริงก็เดี๋ยวทำให้เขาใหม่ ร้อย
เรียบร้อย เอาไปตักแข่งส้มลายหน่อยนะ
อืม
เอาพี่โอ
รถเร็วมันก็อยู่ที่คนขับนะพี่เอ้ยรถเร็วขนาดคนขับไม่เป็นก็คือเก้าเลย
ใช่ไหม
ใช่
ขึ้นอยู่คนขับบอก
คนขับหมดแล้ว
รถดีคนขับไม่เก่ง
ไม่ดีก็เหมือนเดิมใช่
เหมือนเดิม อืม มา เดี๋ยวเจอกันบ้านกรวดครับคันนี้ครับ น้องใหม่น้องใหม่ อำเภอบ้านกรวด บุรีรัมย์ครับ
น้องหมอนทอง
ไปไปชันกันหน่อย
น้องหมอนทอง ตั้งชื่อเลยน้องหมอนทอง
ชื่ออะไรนะ
หมอนทอง
หมอนทอง ทำไมใส่ชื่อหมอนทองอ่ะ
สีมันคล้ายๆหวยทุเรียนเลย
เอ๊ะตั้งชื่อให้หน่อยเร็ว
น้องหมอนทองเลย
ชื่ออะไรดีนี่
น้องหมอนทองไป
น้องหมอนทอง
หมอนทอง น้องหมอนทองครับตั้งชื่อให้ อืม เสียงใครหัวเราะ พี่นี่พันเป็นพันข้าวอะไรพี่
นะ
เนี่ย
ไม่รู้พ่อพ่อเขาทำ
ข้าวปทุมป่ะไอ้ข้าวไอ้
อืม
ใช่ปีนี้เออปีนี้ไม่
ไอ้ร้อยยี่สิบวันเขาไม่มีข้าวนาปังอ่ะ
ไม่ค่อยดีเหมือนไม่ค่อยงามอะข้าว
นี่นะ
เออเพิ่งจะใส่ปุ๋ยอะไม่ค่อยงาม
อืม อืม เกี่ยวไรเท่าไหร่อยู่เนี่ยพี่เขาเกี่ยวไรเท่าไหร่
ฮะ ห้าร้อย
โอ้
ถูก
สบายเลยอ่ะ
ห้าร้อยหน้าหน้าปังหรือหน้าปี
ก็ทุกครั้งทุกครั้งก็ราคานี้
อ๋อไม่ ราคาห้าร้อย
วันหนึ่งมันจะจะห้าสิบหกสิบไร่นึงบ่
นั่นเอง
ฮะ
เยอะได้เยอะเจ้า
ก็ดูว่าแป๊บเดียวแล้วเจ็ดไร่วิ่งแป๊บ้เดียวเดี๋ยว
โอ
ไว้พักเดียวก็เสร็จแล้ว
อืม
น้ำมันใหญ่
ชั่วโมงเดียวน่าจะจบนะเนี่ย
ไม่ถึง
ถึงไหม
กว่าพี่ชั่วโมงกว่า
ก็ตัด ถ้ารถ แรงๆอุ้ยแรงๆมันก็เนี่ยติดเสาไฟนี่แหละ นี่เสาไฟเก็บง่ายอยู่
สวยอยู่ดิ นาใหญ่มาก
ครับเกี่ยวให้เกี่ยวสบาย
โอ้
ถ้าเป็นบ้านเราเจ็ดอันนี้กี่ห้องอ่ะกี่กี่อันกี่คะนาน
พี่พี่ไม่ขุดโคกหนองนาเหรอตรงเนี้ย
ไม่มีอะไรเลย อันนี้มันลุ่มอยู่แล้วเว้ย
ไม่มีเหรอ
น้ำท่วมบ่อย
อ๋อ ครับ อันนั้นเขาปลูกอะไรผักผักอะไร
ผักบุ้งผักบุ้งผักบุ้งที่
โอ้
ทำเย็นตาโฟอ่ะผักบุ้งยอดใหญ่ๆครับนู่นน่ะ
นี่นะ อ๋อ
นู่นน่ะเขากำลังห่ออยู่นู่น
โอ้
มัดเป็นยอดสูง
แล้วก็มีเลี้ยงปลาด้วยใช่ไหม
ก็ปล่อยปลาธรรมชาติบ้างปลานิลปลานิลเยอะ
อืม บรรยากาศดีมากเลยครับตรงนี้ลมเย็นสบายเลย ดูครับ นี่ โอเคครับเอาเดี๋ยว ผมจะเดินทางกลับบ้านก่อนแล้ว เดี๋ยวก็ประมาณอีกสองวัน เจอกันครับเจ้า หมอนทองบ่ อ๋อเจ้าหมอนทองอยู่ที่บ้านกรวดนะครับอำเภอบ้านกรวด บุรีรัมย์ครับไปเป็นเขยบุรีรัมย์แล้วคันนี้ มาลองแป๊บเดียวถูกใจมัดจำมาเลยครับจัดไปเลยครับ แล้วเจอกันใหม่ครับทุกท่านครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม